ไหมขออีกหนึ่งตัว bet ร้อย โอ้โหวิลงให้เลยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้รางวัลปลอบใจมาก้อนใหญ่เลย แปดพันสี่ร้อยหกสิบบาทนะโอ้โหเอาเรื่องไม่เอาเรื่อง
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายเดี๋ยวจะกลับพบกับเราเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ที่ Midas Fortune นะจ๊ะโชคลาภแห่ง Midas นั่นเองเออมาวันนี้นะคะได้ทุนมาจากเกมที่แล้วมา หนึ่งพัน บาทนะ มาลงทุนเสี่ยงกันต่อเลยแล้วกันกับเกมนี้ด้วย bet ยี่สิบบาทเนี่ยจ๊ะ ลุยต่อกันเลยนะว่าวันนี้จะปังแค่ไหนโอ้โห เพิ่งเข้ามาแม่แตกรัวๆคูณสิบไปเลยจ้า โอ้โหเอาเรื่องแม่นี่ bet ยี่สิบเองนะ อือหือปัง มารับไปก่อนนะฮะ สองพันหนึ่งร้อยสอง บาทนะจ๊ะขวัญถุงของเราเนี่ยเงินก้อนแรก ไปกันต่อเลยจ๊ะจ๊ะกันต่อเลยแบบชิวๆนะแบบชิวๆนะ ไมดัสนะคะถึงจะไม่เข้า scatter นะคะแต่ก็แบบ เข้าปังนะไหลปังอ้าว เข้ามาเนี่ยฮะนึกว่านึกเหมือนได้ยินเลยอะเข้าปะแปดทีแม่ scatter แปดทีไปหมดฟรีนะจ๊ะ จะจวดจ้านไหม เมื่อกี้ขนาดยังไม่เข้าแต่ก็จวดจานนะแต่ถ้าเข้าก็ต้องจวดจานกว่านี้นะแม่นะ ไปอีกสี่ทีลงให้หน่อยจ้า สวยแม่สวย ไปคูณแปดแล้วนะฮะ อาแจกปังมาก่อนแม่ รับไปสี่ร้อยห้าสิบแปดบาทโอเค จัดมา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 เอาโหบวกมาอีกสี่ อ่ะสวยนะ ข้อดีของ scatter หน้านี้ก็คือถ้าเกิดว่าหน้า scatter ไหลมาในฟรีในฟรีสองช่องก็จะแจกนะช่องละสองนะคะช่องละสองนะ เมื่อกี้มาสี่ก็แจกมาสี่นะ มันก็ปังเอาเรื่องอยู่แหละเออ รับมาอีกห้าร้อยหกสิบสี่บาทก้อนโตของเราไปต่อกันจ้า นี่นะ bet ยี่สิบของเรานะอีกสี่ทีชิวๆเลยแม่ สวย ใครที่ชอบเนี่ยอยากจะลองตามตามได้เลยนะที่ลิงก์ใต้คลิปของเราเลยนะฮะ รองรับ True Money Wallet แล้วก็ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะ อยากลองลองได้นะถ้ามีทุนแต่ส่วนใครที่ไม่มีทุนไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ เอามาหมดซะแล้วนะคะ scatter ของเรารอบนี้ก็ปังอยู่อ่ะรับไป หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาทเลยนะฮะ ปังอยู่ไป ไปต่อนะฮะเราไปต่อตอนนี้ยังได้กำไรนะกำไรของเรา ขอเล่นยังไงก็ได้ที่ไม่ขาดทุนเป็นพอนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ สวยพี่สวย ยาวไปแม่ คุณจวดจ้าไปจ้า ลงให้หน่อย ลงให้หน่อยแม่ ลงให้หน่อย โอ้โห สวยมา คูณสาม กำไรอยู่นะคะ กำไรอยู่นะ ใครเนี่ยอยากจะให้เล่นหน้าไหนเกมไหนดูบอกได้นะจ๊ะ เผื่อเราจะลองตามเนี่ย เผื่อใครว่ามีทริควิธีการเล่นแบบเจ๋งๆได้ปังๆเนี้ย ลองมาแชร์กันได้เด้อ อ่ะ รับมาอีกหกร้อยนะแม่ หกร้อยบาท ก้อนรางวัลของเราเนี่ยไปกันต่อกันที่ bet ห้าสิบแล้วกันเนาะ เราจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเลยถ้าเกิดว่าได้กำไรนะ โอ้โห หน้านี้ปังคูณสิบเอ็ด หน้าเดียวทั้งแถบ โอ้โห หน้าเดียวทั้งแถบกินขาด สี่พันสี่ร้อย เลยแม่ super mega ไปเลยนะจ๊ะ กินขาดกินขาดจ้ะแม่กินขาดมาก สวยงามมาก แปดพันเก้า นะจ๊ะ แปดพันเก้า นะ โอ้โห ตอนนี้ เก้าพัน แล้ว หนึ่งหมื่น จะทะลุหรือเปล่า อ่ะ ขอเล่นอีกสักหน่อยกันแล้วกันนะ bet ห้าสิบ นะ ใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรากดติดตามช่องเราไว้กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะ เราจะมาลงคลิปกันแบบว่าให้ดูสนุกสนานทุกวันเลยนะ ไม่คูณสี่แม่ ไหลจวดมา เออ สวย ปังเอาเรื่องแม่ปังเอาเรื่อง เพิ่ม bet เป็นร้อยนะ เพิ่ม bet เป็นร้อยนะ ลองเสี่ยงอีกสักหน่อยก็แล้วกันนะ คูณแปดไหลจ้า จวดจ้าจวดมา โอ้โห คูณสิบสองหน้านี้ scatter เข้าไหม ขออีกหนึ่งตัว bet ร้อย โอ้โห ไม่ลงให้เลย เอาไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้รางวัลปลอบใจมา อื้อหือ ก้อนใหญ่เลย แปดพันสี่ร้อยหกสิบบาทนะฮะ โอ้โห เอาเรื่องแม่เอาเรื่อง กำไรตอนนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเอากำไรตรงนี้ไปต่อในเกมหน้าเลย ยังไงอย่าลืมติดตามช่องของเราไว้นะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้ะ บ๊ายบาย